นี่คือสาย ยู เอส บี-C ที่โหดที่สุดเท่าที่เคยลองใช้มาครับ ชาร์จเร็ว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ส่งข้อมูลไว แปดสิบ กิกะบิต per second แถมยังใช้ต่อจอแยกความคมชัดในระดับ สิบหก เค ตัวเดียวจบจริงไหม เดี๋ยวมาดูรีวิวกันในคลิปนี้กันได้เลยครับ เพราะนี่คือ ZTEC รุ่น แซด ซี หกหกหนึ่ง ครับ อย่างแรกที่ต้องว้าวคือ Power Delivery หรือ พี ดี Charge รองรับไฟสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ชาร์จ MacBook Pro โน้ตบุ๊ก gaming แรงๆ ได้สบายแบบเหลือๆ ส่วนมือถือนี่ไม่ต้องสืบครับกำลังไฟมาแบบจัดเต็มทุกการชาร์จแน่นอน แต่ที่เด็ดจริงๆ อยู่ที่การส่งข้อมูลครับ เพราะนี่คือมาตรฐาน ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ ที่ทำความเร็วได้สูงสุดถึง แปดสิบ กิกะบิต per second ย้ายไฟล์ใหญ่ๆ หลักกิกะไบต์ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเพียงเท่านั้นครับ สายเส้นนี้ยังเอาไปต่อจอแยกได้ด้วยนะครับ รองรับความละเอียดสูงสุดถึง สิบหก เค สามสิบ เฮิรตซ์เลย ใครสายตัดต่อหรือใช้จอความละเอียดสูงๆ สายเส้นนี้คือคำตอบเลยครับ ส่วนเรื่องความทนทานนี่หายห่วงครับ เพราะเป็นไนลอน braided สายถักอย่างดีแข็งแรงมากๆ และที่ผมชอบมากคือมันเป็น magnetic cable คือตัวสายมีแรงดูดในตัว ช่วยให้จัดเก็บง่าย ไม่พันกันยุ่งเหยิงในกระเป๋าแน่นอนครับ สรุปปิดท้ายเลยนะครับ ZTEC แซด ซี หกหกหนึ่ง เส้นเดียวจบครบทุกงาน เหมาะมากสำหรับสายครีเอเตอร์หรือคนที่ไม่อยากพกสายหลายเส้นนั่นเองครับ และราคาถือว่าไม่แพงมากด้วย กดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าเพิ่มเติมกันได้เลย